สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระนางเจ้าและพระองค์ภาค่ะ วันที่ 28 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา นายสมชัยเลิศประสิทธิ์พันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีพระครูวินิตสมณการเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดหนองแขมอำเภอท่ายางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระคณะสงฆ์เมืองชะอำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันณวัดนายางอำเภอชะอำประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์คณะสงฆ์นำโดยพระครูวินิตสมณการเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีฝ่ายธรรมยุตสวดเจริญพระพุทธมนต์โดยผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมสวดมนต์จากนั้นร่วมกันเจริญจิตตภาวนาแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศลมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนที่อุโบสถวัดหนองตาแต้มอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายปรีดาสุขใจในอำเภอปรานบุรีเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์บทโพชฌังคปริตถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันและมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงโดยมีพระครูวิริยาธิการีรองเจ้าคณะอำเภอปรานบุรีเจ้าอาวาสวัดหนองตาแต้มเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน10รูปร่วมสวดเจริญพุทธมนต์นำเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา9นาทีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมในพิธีพร้อมร่วมลงนามถวายพระพรขอให้พระองค์ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันทั้งนี้บทสวดโพชฌังคปริตรหรือโพชฌังคสูตรเป็นบทสวดในสมัยพุทธกาลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ใช้สวดเมื่อตัวเองเจ็บป่วยหรือสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันเชื่อกันว่าอานิสงส์แห่งการเจริญพระพุทธมนต์บทนี้ทำให้เกิดสมาธิและความสงบใจบรรเทาอาการเจ็บป่วยด้วยสภาพจิตที่สงบและจะเกิดอานุภาพมากหากบำเพ็ญจิตตภาวนาควบคู่ไปด้วยหรือในโอกาสสำคัญเช่นวันเกิดวันปีใหม่มีการสวดบทโพชฌังคปริตรอวยพรให้มีความสุขสวัสดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและให้มีอายุยืน หัวหินปล่อยปลาหน้าเขียงค่ะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม นายพลกิจ พงษ์ไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำส่วนราชการศาลเทศบาลเมืองหัวหิน สถานีตำรวจภูธรหัวหิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิสว่างหัวหิน และประชาชนชาวหัวหินกว่า 200 คน ร่วมปล่อยปลาหน้าเขียงจำนวน 400 กิโลกรัม ลงสู่ฝายห้วยมงคลภายในวัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน จากนั้นนายพลกิจพงษ์ไรศิลป์นายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนางอุสาพงษ์ไรศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน และคณะกรรมการกิ่งกาชาดหัวหิน ได้ร่วมทำบุญถวายสังฆทานถวายเพลพระสงฆ์ที่วัดบุษยบรรพตเขาต้นงิ้ว โดยมีพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตพร้อมคณะสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ตามที่ประชาชนได้รับทราบแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรลงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ซึ่งพี่น้องประชาชนทั้งประเทศต่างมีความห่วงใยและปรารถนาในการร่วมกันถวายพระพร ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ในส่วนของอำเภอหัวหินได้ร่วมกับคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เป็นพิเศษเพิ่มเติมนอกเหนือจากประกาศของมหาเถรสมาคม เช่นถวายภัตตาหารเพลรวมทั้งกิจกรรมต่างๆ เช่นพิธีปล่อยปลาปล่อยสัตว์เชิญชวนประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรและบริจาคโลหิตเป็นต้น วัดห้วยมงคลแจกของขวัญปีใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่อุโบสถวัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระพิสารสิทธิคุณหรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโล เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเนื้อว่าน หลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณรุ่นดีทุกวัน เพื่อเตรียมนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะขอพรหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ พระนามาภิไธยย่อสกในวันขึ้นปีใหม่ 2566 ให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีบรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนร่วมในพิธี ขณะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมาก เดินทางมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งขอโชคลาภเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ ที่บริเวณศาลาด้านข้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้กันอย่างคึกคัก พระพิสารสิทธิคุณกล่าวว่า ในวันนี้เป็นพิธีบวงสรวงปลุกเสกพระของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมได้ประกอบพิธีบวงสรวงยกท้าวเวสสุวรรณ2องค์ หน้าลานหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ซึ่ง2องค์นี้แตกต่างกับที่หน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ เป็นพิมพ์ที่เรียกว่าหน้าเทวดา ได้อธิษฐานให้ท่านช่วยส่งเคราะห์มนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ผู้มีบุญได้มาสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณ ให้ช่วยส่งเคราะห์ให้มีความสุขความเจริญเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แคล้วคลาดปลอดภัยและในช่วงปีใหม่นี้ขอให้สาธุชนทั้งหลาย ได้เพิ่มความศรัทธาความเชื่อมั่นความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาปฏิบัติตามศีลห้า ผู้ใดที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาก็มาที่วัดห้วยมงคล หลวงพ่อจะแจกพระให้ใครมาก่อนได้ก่อนเพราะพระมีจำนวนจำกัด ระดมพลค้นหาลูกเรือสุโขทัยค่ะ เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 28 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการค้นหาลูกเรือเรือรบหลวงสุโขทัยเพื่อดูความคืบหน้าการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลส่วนหน้า หลังจากนั้นได้มอบสิ่งของให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลำพึงพร้อมฝ่ายปกครองตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นอาหารของผู้ปฏิบัติงานพลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 กล่าวว่าผบ.ตร.ได้สั่งการให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าพิสูจน์ส่วนหน้ารายบุคคลซึ่งได้มอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นผู้รับผิดชอบโดยตนในฐานะผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 7 ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกันบูรณาการทุกภาคส่วนในการพิสูจน์หลักฐานและทางนิติเวชร่วมกับกองทัพเรืออาสาสมัครมูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆซึ่งขณะนี้ได้รับรายงานจากหัวหน้าสถานีว่าอยู่ระหว่างการตรวจเอกลักษณ์บุคคลซึ่งสามารถเพิ่มพิสูจน์ได้อีก1รายและขณะนี้รอผลอีก2รายในฐานะตำรวจพื้นที่ซึ่งต้องทำสำนวนการชันสูตรพลิกศพท่านผบ.ตร.สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการตามขั้นตอนโดยหน่วยพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนิติเวชหรือว่าการตรวจต่างๆได้ร่วมกับกรมการปกครองซึ่งเรามีเครื่องมือพร้อมสามารถที่จะตรวจสอบได้ทันทีโดยแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารเรือทุกคนและคิดว่าที่ยังเหลืออยู่อาจเกิดปาฏิหาริย์ได้ต้องเป็นกำลังใจให้กันซึ่งขณะนี้ทางกองทัพเรือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังพลทุกคนต้องได้รับขวัญกำลังใจซึ่งตำรวจได้ร่วมทำงานเต็มที่จะให้ความช่วยเหลือทุกด้านและในเวลา 19:30 น.วันเดียวกันที่ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือส่วนหน้าศูนย์ประสานงานผู้ประสบภัยเรือรบหลวงสุโขทัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ได้แถลงข่าวความคืบหน้าการค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยว่าตลอดทั้งวันนี้จังหวัดชุมพรได้เดินเท้าได้สำรวจพบ1ร่างบริเวณชายหาดริมเกาะเรือประมง619นำขึ้นต่อมาที่ชุมพรได้พบบริเวณเกาะอีก2ร่างรวมเป็น3ร่างได้นำร่างทั้งหมดกลับมาไว้ที่พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลส่วนหน้าอำเภอบางสะพานรอการพิสูจน์แล้วและล่าสุดขณะนี้ชุดค้นหาได้พบที่เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยโดยการสำรวจของแบ็กยักษ์กำลังวางแผนดำเนินการเก็บร่างพื้นที่ที่พบซึ่งอยู่ในโซน 5 ติดกับ 9A สำหรับที่ศูนย์พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลส่วนหน้าบางสะพาน ขณะนี้ที่รอพิสูจน์ DNA จำนวน 4 ราย ผลออกมาแล้ว 1 รายคือพลทหารชลัดสร้อยทอง ส่วนอีก 4 รายรอการพิสูจน์ DNA ยังไม่มีรายงานจากนิติเวช จากนั้นในเวลา 20 นาฬิกาพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ได้แถลงผลการมอบหมายให้เรือหลวงกระบุรีเข้าตรวจสอบบริเวณเกาะทะลุที่พบมีลักษณะเหมือนคนลอยอยู่ ตามที่ได้แถลงข่าวไปในช่วงเย็นนั้น จากการตรวจสอบพบว่าเป็นทุ่นไม่ใช่ร่างคน ทาง UIB Blackjack ได้รายงานเข้ามาสรุปยืนยันแล้วเป็นทุ่น และต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอแชมป์พันจ่าเอกคุณากรจริยยศ ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์ยืนยันแล้วส่วนอีก 2 รายรอผลทางนิติเวช เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ที่ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือส่วนหน้า ศูนย์ประสานงานผู้ประสบภัยเรือรบหลวงสุโขทัยบางสะพาน พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ได้แถลงผลการค้นหาลูกเรือที่ยังสูญหายว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการชุดที่ 1 ได้ออกค้นหาตลอดคืนแต่ไม่พบเพิ่มสำหรับการค้นหาที่ชุมพรวันนี้ ได้พบโดมสื่อสารตรวจพบโดยตำรวจน้ำกำลังเก็บขึ้นมาและส่งไปเก็บไว้ที่มณฑลทหารบกที่ 44 ทั้งหมดเพื่อจะเก็บเป็นหลักฐานต่อไป ส่วนการปฏิบัติในทะเลวันนี้ยังคงมีเรือตักสินเรือนเรศวรเรือกระบุรีและเรือนราธิวาสปฏิบัติการอยู่โดยจะโฟกัสเข้าบริเวณใกล้ฝั่งมากยิ่งขึ้นและลาดตระเวนในพื้นที่ใกล้ๆกับเรือหลวงสุโขทัยส่วนพื้นที่ต่างๆยังลาดตระเวนอยู่โดยมีแผนบินตามตารางที่กำหนดไว้ปฏิบัติร่วมกันทั้ง 3 จังหวัดประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีโดยเพิ่มชุดปฏิบัติการพิเศษ 28 นายชุดสนับสนุน 12 นายเรือพอขีดความสามารถสูงเข้ามาปฏิบัติการเพิ่มอีก 1 ลำเรือยาว 4 ลำเรือท้องแข็งของมนุษย์กบอีก 4 ลำพื้นที่สำคัญก็คือบริเวณจังหวัดชุมพรเช่นพื้นที่เกาะเต่าเกาะเสม็ดผาแดงเกาะมะพร้าวเกาะลัวเกาะมาตารวมไปถึงเกาะกลางให้ดำเนินการลาดตระเวนเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในวันนี้ญาติของพันจ่าเอกคุณากรจริยยศหรือหมอแชมป์วีรบุรุษเรือสุโขทัยจะเดินทางมาที่ศูนย์พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลส่วนหน้าบางสะพาน อำเภอสามระยอดและอำเภอกุยบุรีเปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ที่บริเวณหน้าด่านตรวจถาวรสถานีตำรวจภูธรสามระยอด นายไพศาล ช่อปากานายอำเภอสามระยอดเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2566 โดยมีปลัดอำเภอสามระยอด หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสามระยอด อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสามระยอด กำนันผู้ใหญ่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบลร่วมในพิธีเปิด อำเภอสามระยอดได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาว และในช่วงนี้จะมีทั้งรถของประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา รวมถึงเดินทางท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อำเภอสามระยอดจึงได้ร่วมกับทุกภาคส่วนจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้น โดยมีมาตรการป้องกัน 5 มาตรการหลักคือ 1. มาตรการด้านการบริหาร 2. ลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม 3. ลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ 4. มาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และ 5 มาตรการด้านการช่วยเหลือ หลังเกิดอุบัติเหตุตลอดจนมุ่งเน้นลดสาเหตุพฤติกรรมเสี่ยงหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ได้แก่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ดื่มไม่ขับ สวมหมวกนิรภัย การคาดเข็มขัดนิรภัย และการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากปัญหาอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุด ในการนี้นายอำเภอสามระยอดยังได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ให้กวดขันบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง มุ่งเน้นข้อหาเรื่องดื่มแล้วขับ และการไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่จักรยานยนต์ ให้เฝ้าระวังอุบัติเหตุจุดตัดทางรถไฟและทางลักข้ามต่างๆ รวมไปถึงให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบจุดกลับรถที่ปิดในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการปิดจุดกลับรถบริเวณแยกบ้านหนองเป่าปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ด้านหน้าปั๊มน้ำมันปตท.กุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชัยชาญมูลมากปลัดอาวุโส รักษาการในอำเภอกุยบุรี เป็นประธานในการเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยมีหน่วยงานฝ่ายปกครอง ตำรวจสถานีตำรวจกุยบุรี โรงพยาบาลกุยบุรี และกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรีเข้าร่วม สำหรับอำเภอกุยบุรีได้ตั้งจุดบริการประชาชน ไว้ที่ลานด้านหน้าปั๊มน้ำมันปตท.กุยบุรีฝั่งขาล่องใต้ ให้บริการกาแฟและน้ำดื่มให้ประชาชนได้แวะพักดื่มกิน อีกทั้งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆที่ประชาชนร้องขอ ซึ่งการจราจรบนถนนเพชรเกษมในวันนี้ ฝั่งล่องใต้เริ่มมีปริมาณรถหนาแน่นตามจุดไฟแดงต่างๆเริ่มมีท้ายแถวที่ยาวขึ้น ในส่วนของขาเข้ากทมนั้นยังปกติรถไม่หนาแน่นแต่อย่างใด ด้านนายสุพจน์เสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ขณะนี้มีปริมาณรถจำนวนมากผ่านสี่แยกถนนเพชรเกษมที่อำเภอเมือง เพื่อเดินทางไป 14 จังหวัดภาคใต้ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ระบบไฟจราจรบังคับด้วยมือเพื่อป้องกันรถติดขัด เนื่องจากมีรถแล่นผ่านนาทีละกว่า 60 คัน นอกจากนั้นช่วงบ่ายวันนี้จะมีการพิจารณาปิดจุดกลับรถที่สี่แยกเกาะหลัก หน้าโรงแรมประจวบ3อ่าว เพื่อป้องกันปัญหารถติดตั้งแต่สี่แยกประจวบถึงสี่แยกเกาะหลัก เนื่องจากคาดว่าจะมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับสภาพอากาศทั่วไปคาดว่าจะไม่มีฝนตกในพื้นที่ จึงไม่เสี่ยงกับปัญหาอุบัติเหตุ แต่ขอเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด จ่าเอกกิติเดชาสวียานนท์หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง อำเภอทับสแกกล่าวว่า ขณะนี้ได้จัดตั้งจุดบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านถนนเพชรเกษม ช่วงที่จุดกลับรถหน้าวัดอ่างทอง ก่อนถึงเส้นทางเลี่ยงเมืองเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังชายหาดบ้านกูด ล่าสุดมีปริมาณรถจำนวนมากเดินทางไปภาคใต้ สำหรับโค้งอ่างทองโค้งอันตรายบนถนนเพชรเกษมอบต.ได้ติดตั้งไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางหลังจากกรมทางหลวงได้ทำการปรับปรุงผิวจราจรพบว่าหลายปีที่ผ่านมาไม่มีอุบัติเหตุรุนแรง สาวใหญ่หอบ7ชีวิตขี่ซาเล้งร้องพมจ.ค่ะ วันที่ 29 ธันวาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางน้ำอ้อยนาคโตสาวใหญ่วัย 50 ชาวบ้านบ้านหนองบัว ตำบลกุยเหนือ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หอบลูกหลาน 7 ชีวิตกระเตงใส่รถซาเล้งจากอำเภอกุยบุรี ขึ้นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อสอบถามถึงหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเบี้ยยังชีพ 2,000 บาทต่อเดือนให้ครอบครัว หลังจากเจ้าหน้าที่พม.ชุมชนนำหนังสือมาให้ตนเซ็นขอยกเลิกให้สละสิทธิ์รับการช่วยเหลือจากพมจ.โดยอ้างว่าต้องการนำเงินไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมากกว่า ขณะที่ตนมีรายได้จากการรับจ้างทั่วไปวันละ 300 บาท ยังคงต้องเลี้ยงลูกหลานทั้ง 7 ชีวิต โชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ช่วยบรรเทาทุกข์ครอบครัวลดค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งนางน้ำอ้อยวัย 50 เล่าว่า หลังเกิดความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองท้องถิ่นระหว่างตนกับผู้นำชุมชน ตนก็ถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอด ล่าสุดหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวตนก็ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากพม.มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้ว จึงอยากขอความเห็นใจและอยากสอบถามไปยังผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่าใช้หลักเกณฑ์ใดในการตัดสิทธิ์ไม่ให้ตนรับการช่วยเหลือ
เพราะว่าป้าสละสิทธิ์ไม่ได้เพราะป้าวันละ300ป้าไปไม่รอด
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึง cabletv หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ